สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ นำทุกท่านมาที่สนามโรงเรียนไทรน้อยนะครับมารับชมเกมแข่งขันฟุตบอลมก.นนทบุรีครับครั้งที่ 29 ครับในรุ่นอายุไม่เกิน 12 ปีรอบรองชนะเลิศครับ เป็นการพบกันระหว่างทางด้านของ SIX6 Football Academy ครับในเสื้อสีเหลืองเกงสีเหลืองนะครับ
ครับสำหรับรายชื่อผู้ตัดสินนะครับรายชื่อผู้เล่นนะครับ
พบกับ ทางด้านของ The Friend FC นะครับในเสื้อแดงกางเกงสีขาวนะครับ
สำหรับซิกหกวันนี้มีรายชื่อนะครับก็จะมีส่วนไม่ดังนะครับ มี
เอาละครับเกมเริ่มครับ The Friend FC เปิดเกมบุกใส่ก่อนเลยครับตรงนี้ยังเคลียร์ออกมาได้ครับทางด้านของ SIX6 จับแล้วโดนปั๊มทันทีครับบอลของ SIX6 เอาบอลกลับมาได้อ้าวแต่ว่าคืนจังหวะนี้ไม่ดีครับ แล้วแทงทะลุช่องมาได้ลุยมาตรงนี้ข้างในมีแล้วเลือกยิงเองแต่ว่าบอลข้ามคาน แต่เปิดเกมยาวขึ้นมาครับ เอาบอลลงได้สวยครับแล้วจ่ายต่อมาย้อนคืนกลับมาอีกทีครับ และยกมาทางฝั่งซ้ายทันจับสุดเส้นหักย้อนหลังกลับมาแล้วล็อกอีกทีหนึ่งแล้วยิงลูกนี้แล้วติดเซฟแล้ว โอ้ยังไม่เข้าครับ แต่ว่าโดนดักได้บอลเอาย้อนกลับหลังมาก่อนครับเบิร์นขึ้นมาด้านหน้าอ้าวแล้วแตะได้ตรงนี้หลุดแล้วแต่ว่ายังโอ้โหพุ่งสไลด์บล็อกได้สุดๆเลยครับทางด้านของธราทิพย์ครับ เปิดเข้ามาแล้วได้มง ยังเซฟได้ครับพัชรพลนินม่วง แล้วได้มาแทงทะลุมาแล้วได้ซัดลูกนี้ไม่ตรงตัวครับทางด้านของธนัญญกร ทุ่มมาแล้วมง ให้เข้ามาตรงกลางครับทางขวามีเติมแต่ว่าดึงจังหวะรอก่อนแล้วลุยมาเองตรงนี้ยังไงจะไปได้ไหมโอ้โหลุยมาได้จังหวะนี้ลุยแล้วสุดๆแล้วยิงโอ้โห โอ้โห คนเดียวเลยทางด้านของกาญจนพัฒน์เข็มทองครับ 1-0 ไปแล้วครับที่ The Friend FC ขึ้นนำครับ ดูภาพช้าครับ อุลากหนีมา1 2ม้วนมาแล้ว แตะคนที่3คนที่4คนที่5แล้วยิงผ่านผู้รักษาประตูเข้าไปครับ โอ้โหลูกนี้สุดสวยเลยครับทางด้านของกันพัฒน์เข็มทองครับ ดูกันอีกทีครับ
และก็เป็นกันตพัฒน์เข็มทองนะครับ
โอ้โหม้วนหนี แล้วนี่ครับ
ทำประตูที่หนึ่งนะครับ
หมดจดจริงๆครับ
ให้กับเดอะเฟนขึ้นนำเป็น1-0นะครับ
โอ้โห ซ้ายมีขวามีแทงขึ้นมาตรงกลางแต่ว่าโดนดักได้ยังได้บอลอีกครั้งหนึ่งครับทางด้านของเดอะเฟรน ได้กระชากแล้วซ้ายหลุดมาสู่เส้นหักเปิดมาแล้วลูกนี้ ยังไม่ได้ครับทางด้านของอัศดิน ทางแบบนี้แล้วซิกหกจะเอายังไงแต่ว่าหักข้อไม่ผ่านครับ เปิดขึ้นมาสวนกลับของเดอะเฟรน ครับได้ลุยแล้ว สาสวัสดิ์พันเนียสาสวัสดิ์ตั้งป้อมแล้วสัดโลกนี้แล้ว 2-0 เลยครับ โอ้โห โอ้โหสองลูกสุดสวยของ The Friend FC ครับ ดูภาพช้าครับตัดบอลได้กลางทางเหมือนเอามาคืนนะครับแล้วก็ตรงนี้สาสวัสดิ์ อูตั้งป้อมแล้วซัดเลยครับแล้วบอลพุ่ง
เป็นคูลเบรกนะครับ สำหรับผู้ทำประตูให้กับ
ดูกันอีกทีครับ
เดอะเฟนนะครับ เป็นหมายเลข 20 นะครับ
โอ้ดูครับ จังหวะนี้กดด้วยขวาของสาสวัสดิ์พันเนียครับ
เป็นหมายเลข 21 นะครับ ศศวัฒน์พันเนียนนะครับทำประตูที่ 2
เปิดมาแล้วโอ้โหไม่ได้ครับชนคาน ตั้งใจยิงเลยครับ ดูภาพช้าครับ ฟรีคิกตรงนี้ครับ ปัดโค้งมาแล้วมันออกไปนะครับ เปิดเข้ามาแล้วได้โอ้โหโหม่งลูกนี้หลุดออกไป ดูภาพช้าครับ จังหวะเปิดลูกเตะมุมเข้ามาแล้วคนที่โหม่งเนี่ยเป็นทางด้านของหมายเลข14ครับภูปกรณ์ตาลาลักษณ์ครับแต่ว่า ก็ โดนบางไปครับ เปิดเข้ามาตรงกลางแล้วดักได้ครับแล้วจะตั้งเกมสวนดึงจังหวะหนี ครับลากมาแล้วครับตรงนี้ทางขวามีให้มาที่อัสดินสุดไปเท้าหน่อยยังเกี่ยวได้อัสดินจะลุยไปโดนเบียดแย่งไปแล้วเอาบอลกลับมาได้อัสดิน เปิดโอ้โหลูกนี้ก็ หลุดออกไปครับ บอลมาได้แล้วพาหนีมาแล้วครับตรงนี้โดนปั๊มแย่ง ปากกระพง อ้าวแล้วจะฟ้องว่าแฮนด์บอลผู้ตัดสินไม่ได้ว่าอะไรครับแล้วซิก6โอกาสมาได้ลองยิงแต่ว่าก็ยังไม่ผ่านมือของพัชรพลนินม่วง ครับ เปิดโด่งมาแล้วจังหวะนี้แล้ว 3-0 ครับ โอ้ ได้แบบงงๆครับลูกนี้ ดูภาพช้าครับ
ครับก็เป็นกันตพัฒน์เข็มทองนะครับ
ลูกที่ 3ครับของ The Friend FC ครับ จากหูตรง
เป็นคนสุดท้ายนะครับหมายเลข7นะครับทำประตูที่3 ให้กับเดอะเฟนขึ้นนำเป็น 3-0 นะครับ
กลางสนามเลยครับ คน ยิงได้ก็ยังงงๆอยู่เลยครับทางด้านของกันพัฒน์เข็มทองครับดูครับ
กันตพัฒน์เข็มทอง
เปิดมาเนี่ยแล้ว โหม่งสกัดไปโดนทางด้านของกันตพัฒน์ครับแล้วกลายเป็นเข้าประตูไปเลยครับ
ครับก็
จบครึ่งแรกครับ
หมดครึ่งเวลาแรกนะครับ
ทางด้านของ
เดอะเฟน นำขึ้นจบอยู่นะครับเล็กน้อยนะครับ 3-0นะครับ
The Friend FC ครับ นำ SIX6 Football Academy อยู่ครับ3-0ครับยังไม่เปิดครับพระพงศ์ครับให้มาข้างหน้าแล้วมีเวลาแล้วครับได้หลอกแล้วตรงนี้ยังไงดึงอีกทีหนึ่งสุเส้น หักข้อกลับมาติดบล็อกครับเคลียร์ทิ้งออกมาก่อนครับจังหวะไปของพราพัฒน์ วางลึกมาถึงทางด้านพัชรพลนินม่วงเลยครับฟรีคิกครับจะเปิดเข้าไปครับ กันตพัฒน์เข็มทอง แล้วเลือกซัดมาแล้วโอ้โห ไม่รู้ว่าตั้งใจยิงตั้งใจเปิดแล้วครับแต่ว่าลูกนี้มันเข้าหัวเพื่อนแล้วหม่งเข้าไปเลยครับทางด้านของศาสวัตร โอ้ดูภาพช้าครับ
เป็นพลพัฒน์รักชาตินะครับหมายเลข 20 นะครับทำประตูที่
โอ้โห
4 ให้กับเดอะเฟนนะครับ ขึ้นนำเป็น
เป็น หมายเลข 20ครับพราพัฒน์ครับ
4-0 นะครับ
เนี่ยวิ่งมากดเต็มข้อเลยครับแล้วพราพัฒน์วิ่งมาโฉบโอ้โหเรียบร้อย4-0ครับนี่แหละครับเข้ามาเยอะเหลือเกินพราพัฒน์มงหนุนขึ้นไปใหม่บอลตกมาแล้ว ลุยทางขวามีได้ลองซัดติดเซฟ แล้วยังเคลียร์ไม่ออกด้วยในกรอบเขตโทษยังพยายามลุยครับอัศดิน แต่จ่ายมาก็ไม่มีอะไรครับ เก็บได้ของพลพัฒน์ แต่ว่าจ่ายพลาดตรงนี้ได้ลองยิงไม่เข้ากรอบ เปิดขึ้นมาอ้าวแล้วไม่ดีโดนดักได้ ลากไถมาในกรอบโดนบังไว้โดยธาราทิพย์ครับโอ้โห ก็เป็นทางท่านเดอะเฟรนพยายามสกัดออกมาครับ ครับแล้วแตะหนีมาได้ครับจังหวะนี้ได้สวนแล้วครับ ปกรณ์ให้ออกไปทางด้านขวาได้กระชากแต่ว่าแล้วยิงลูกนี้ จนเสาแล้วซ้ำเข้าไปได้หรือเปล่า เรียบร้อยครับ โอ้โหเอาจนได้ครับทางด้านของธนัญญกรบุญยังครับ
ครับก็เป็นหมายเลข 10นะครับธนกรบุญยังนะครับทำประตูที่
ดูภาพช้าครับจากจังหวะดีดของประกรณ์ครับไปทางฝั่งขวาครับ
5 นะครับให้กับ เดอะเฟนนะครับ
แล้วเป็นกนภัทรครับยิงจังหวะนี้บอลชนเสามาเข้าทางครับโอ้โหเรียบร้อย ยิงเข้าแล้วยังดีใจไม่ได้ต้องหันไปมองก่อนว่าล้ำหน้าหรือเปล่าครับดูกันอีกทีครับ เนี่ยครับจังหวะที่ยิงไม่ล้ำแน่นอนแล้วครับ แล้วเป็นประตูที่5ครับของทางด้าน The Friend FC ให้ประกรณ์ออกขวาไปเลยครับ แตะหนีอีกทีหนึ่งสู่เส้นแล้วหักมา บอลได้ซัดลูกนี้เอาแล้วเซฟบนเส้นเคลียร์ออกมาได้ครับจิ้มมาอีกทีหนึ่งโอ้โหไม่ได้ พยายามจะล็อกไปยิงก็ไม่ได้ครับทางด้านของพงษ์สิทธิ์ แล้วยิงอีกทีหนึ่งตรงนี้ได้ฟาวล์ ฟรีคิกแล้วยิงมาลูกนี้แล้วเรียบร้อยครับ 6-0 ครับ
และเป็น วา น้องวานะฮะศิวานะฮะ
หมายเลข 12ครับศิวาจะนางคการครับ
โอ้โหหมายเลข 12นะครับ ศิวาจนางคการนะครับทำประตูที่6ให้กับ
โอ้โห ดูภาพช้าครับ
เดอะเฟรน
จังหวะฟรีคิกครับ
FC
ยิงข้ามกำแพงมาแล้วปัดไม่ถึงครับโดนแค่ปลายมือดูกันอีกทีครับ โอ้แล้ว
ครับแล้วก็จบการแข่งขันโดยดีที่
ประตูที่ 6ครับ
เดอะเฟรนนะครับชนะไป6-0นะครับ
แล้วผู้ตัดสินเป่าจบเกมเลยครับก็เป็นทางด้านของSIX6 Football Academy ครับ แพ้ให้กับ The Friend FC ไป0-6นะครับใน เกมรอบรองชนะเลิศฟุตบอลมก.นนทบุรีครับครั้งที่ 29 รุ่นอายุไม่เกิน 12 ปีครับ เป็น The Friend FC ครับที่ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศครับ